The Moon Witchery สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักนะคะของชาวธาตุน้ำกันเนาะพิจิกมีนแล้วก็กรกฎนะคะ นับตามแบบตะวันตกเนาะสากลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน4สถานะนะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่นะคะ แล้วก็ความรักคนเก่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันคนโสดกันเลยเนาะ คนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะพิจิกมีนกรกฎนะคะ ว่าเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นไงกันบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ คนโสดขอ5ใบค่ะ The Sun Page of Swords Ten of Swords Magician Hangman ค่ะ แล้วก็ได้สำหรับเป็น Two of Wands นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คนโสดเนาะ ชาวธาตุน้ำ ขนมาจากไหนนี่ ได้ไพ่ The Sun นะคะ คุณอาจคนโสดตอนนี้คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็อยากทำอะไรทำนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ได้ไพ่ใบแรก The Sun เลยนะคะ มีสุขสมหวังดีนะคะ แต่เหมือนคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงนะคะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกกำลังเจ็บปวดกับอะไรในบางอย่างนะคะ ความรักเนี่ยแหละ นะ อาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาของคุณมันยังทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจอยู่ Ten of Swords นะคะ 10 ดาบนะคะ เหมือนคุณกำลังรอคอยแล้วก็ รอคอยจริงๆอ่ะ เหมือนอยากที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณก็ทุกข์ Ten of Swords Hangman มาด้วยกันนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำเนาะ เหมือนคุณรอคอยที่จะกลับเข้าไปหาใครสักคนหนึ่ง เหมือนคุณเฝ้ามองเฝ้ารอเฝ้าคอยเขาอยู่นะคะ คุณกำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความรักของคุณครั้งนี้นะคะ เพื่อตัวคุณเองนะคะ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ วางแผนกำลังคิด เหมือนกำลังคิดอยู่ตอนนี้ว่าจะทำอย่างนั้นดีไหมอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูดวง ดูแนวโน้มนะคะ ของชาวธาตุน้ำเนาะ คนโสดว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นไงบ้างนะคะ ความรักคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ พิจิกมีนกรกฎนะคะ แนวโน้มจะเป็นไงบ้างเดือนกุมภาพันธ์นี้ขอ5ใบค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำ Five of Pentacles นะคะ Justice Knight of Swords Seven of Wands ค่ะ Seven of Cups แล้วก็ได้ Hangman อีกแล้ว Hangman อีกแล้วเห็นไหมนี่ก็ Hangman นี่ก็ Hangman ชาวธาตุน้ำนะ คนโสด เดือนกุมภาพันธ์คุณ คืออิ่มรู้สึกว่าคุณอะมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะ แต่คุณเหมือนโหยหาความรักจากใครสักคนหนึ่งอะ แล้วคือเหมือนรู้สึกว่ามันเป็นการรอคอยใครสักคนหนึ่งอะ เหมือนคุณพร้อมที่จะไปมากแล้ว พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ได้คนคนนี้มา หรือว่าเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณรอคอยอยู่อะนะ คุณอึดอัดมากนะ ได้แฮงแมน2รอบเลยอะ อึดอัดเป็นทุกข์มาก แล้วก็ไปไหนไม่ได้กับความรู้สึกนี้ของคุณอะ คุณกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของคุณนะ เหมือนคุณคิดมากคิดมายมากในหัวคุณตอนนี้คนโสดธาตุน้ำ คิดเยอะ ฟุ้งซ่านไปหมดเลย แบบจะทำยังไงดี จะเอาอย่างนั้นดีไหม อย่างนี้ดีไหมนะ Magician กับ Seven of Cups ค่ะ นะ จริง เหมือนคุณกำลังรู้สึกโหยหาความรักจากใครสักคนหนึ่ง หรือว่าต้องการที่จะมีความรักอ่ะ นะคะ คนโสดเนาะ เดือนกุมภาพันธ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำเนาะ ขอ5ใบค่ะ Knight of Swords Queen of Wands Death Five of Swords นะคะ Three of Cups Two of Cups ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ คือคุณอะพร้อมที่จะลุยในความสัมพันธ์แบบมาเร็วมากอะแบบบางทีอาจจะไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนก็ได้นะเพราะคุณรู้สึกต้องการเขามากนะคะ คุณรู้สึกชอบหลง แบบเขามีเสน่ห์แรงดึงดูด ต้องตาต้องใจคุณมาก คุณต้องการเขามากๆนะคะ แต่คือความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เข้าใจไหม คือการที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ความสัมพันธ์อาจจะต้องจบลงไปนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องทะเลาะกับเขาแน่นอน เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน คุณเป็นแบบนั้น คุณยังไม่มีสถานะ แล้วคุณไปเร่งความสัมพันธ์อ่ะ มันก็อาจจะทำให้เขาอะรู้สึกไม่โอเค แล้วก็คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันนะคะ เพราะคุณอยากที่จะเอาชนะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นของคุณนะคะ แน่นอนว่ามันจะต้องมีมากกว่าคุณนะคะ คุณและเขานะคะ ก็ต้องมีบุคคลอื่นแน่นอน ได้ Three of Cups มาด้วยนะคะ คนอื่นๆก็จะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนกัน เป็นเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเขาตัวเขาเองน่าจะยังไม่อยากที่จะ ชัดเจนกับใครนะคะ แต่คุณอะ อยากที่จะรักไง อยากที่จะรักแล้วอะ อยากที่จะได้คนคนนี้มาเป็นคู่รักเป็นแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณอาจจะต้องทะเลาะกัน แล้วก็เขาอาจจะตัดจบคุณนะคะ คนไม่ชัดเจนธาตุน้ำ โอเค เดี๋ยวมาดูแนวโน้มของคุณและ คนไม่ชัดเจนธาตุน้ำนะคะ คนไม่ชัดเจนธาตุน้ำ เดือนกุมภาพันธ์นี้ แนวโน้มจะเป็นไงบ้างนะคะ ขอ5ใบ Hangman ค่ะ Magician ค่ะ Two of Wands Hermit ค่ะ King of Swords แล้วก็ The Tower เห็นไหม The Tower มากับ Death ด้วย ขอไพ่ขยายให้กับชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้กับ The Tower The Tower คืออะไรของชาวธาตุน้ำ <laughs> Eight of Swords นะคะ ชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แนวโน้มของคุณเดือนกุมภาพันธ์ อึดอัดทุกข์บอกได้เลย ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณต้องอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะยังมีเขาอยู่นะคะ อาจจะได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็คุณอาจจะ ลองมองไปข้างหน้า ลองมองในอนาคต ลองวางแผน ดูซิว่ามันจะยังไปต่อได้ไหม จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ตอนนี้คุณอาจจะอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อคิด นะคะว่า จะยังไงดีอะไรเงี้ย เหมือนเขาคนนั้นก็อาจจะตัดสินใจไปแล้วล่ะว่าจะตัดจบจากคุณนะคะ เพราะอาจจะทะเลาะกันอย่างที่บอกนะคะ The Tower แล้วก็ ความอึดอัดนะคะ Eight of Swords นะเขาอาจจะอึดอัดที่คุณเป็นแบบเนี้ย คุณอยากจะ ให้เขาให้มีเขาคนเดียว ให้เขามีคุณคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คือเหมือนเขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะชัดเจนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำ โอเค ต่อไปค่ะ คนมีคู่ ชาวธาตุน้ำค่ะ คนมีคู่ค่ะ มีแฟนเนาะ คนมีคู่ คนมีแฟนชาวธาตุน้ำนะคะ พิจิกมีนกรกฎนะคะเดือนกุมภาพันธ์เป็นไงบ้าง คนมีคู่ Knight of Swords ค่ะ ชาวธาตุน้ำคนมีคู่เนาะ Six of Pentacles Knight of Pentacles 10 ถ้วย 2 ถ้วย แล้วก็ The Moon นะคะ ชาวธาตุน้ำคนมีคู่เดือนกุมภาพันธ์ ได้ Knight of Swords ความสัมพันธ์ลุยกันดีเนาะ ลุยแล้วก็มีการให้ นะคะ หยิบยื่นความรักหรือว่าให้ความมั่นคงในกันและกันนะคะ Six of Pentacles Knight of Pentacles ลุยในความสัมพันธ์สร้างความมั่นคงให้แก่กัน 10 ถ้วย สร้างครอบครัว สร้าง ความสุขให้แก่กันเป็นครอบครัวนะคะ รักกันมากนะคะ Two of Cups รักกันดีนะคะ ดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันนะคะ พยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปได้อย่างมั่นคง แต่ว่าไปแบบบางทีก็รวดเร็ว บางทีก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ยังอยากที่จะมีความรักแล้วก็ความรู้สึก ด้วยกันดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ในบางครั้งอาจจะมีความคิดมากในบางเรื่องบางราวที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่เนาะ มันจะต้องมีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีความคิดมาก บางทีก็คิดมโน บางทีก็เหงา บางทีก็เศร้า แบบอารมณ์ล้วนๆอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้ม เดือนกุมภานะคะของ คนมีคู่เนาะ ชาวธาตุน้ำว่าเป็นไงบ้าง แนวโน้มเดือนกุมภาพันธ์ของชาว อุ้ยไพ่ปลิวไปเลย แนวโน้มนะคะของคนมีคู่มีแฟนของชาวธาตุน้ำนะคะมีนพิจิกกรกฎ จะเป็นไงบ้างนะคะของคนมีคู่ขอ5ใบค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ Three of Cups คนมีคู่ชาวธาตุน้ำ Page of Swords Five of Swords The Lover Nine of Pentacles คนมีคู่ชาวธาตุน้ำนะคะจะบอกจะเตือนไว้เลยให้ระวังการทะเลาะกันหรือความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งอันดับแรกเลย นะ เกรงว่าและก็กลัวว่าในบางเคสบางคู่ชาวธาตุน้ำนะอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาออกแนว เหมือนเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อน เขาอาจจะคิดอะไรมากกว่านั้นกับคุณหรือว่าคู่รักของคุณนะคะ มาจาก อาจจะพบเจอจากการไปดื่มไปดิ้งออกสังคมปาร์ตี้หรือออกอีเวนต์ออกอะไรก็แล้วแต่ที่เจอผู้คนมากมายค่ะจะมาทางนั้นนะให้ระวังให้ดีแล้วมันจะทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันค่อนข้างหนัก นะ แล้วก็จะเอาชนะกันให้ได้นะคะแล้วก็จะดุดันกันมากๆเลยนะคะมันจะทำให้ใครสักคนหนึ่งรู้สึกอยากที่จะตัดสินใจด้วยนะเพราะว่าทะเลาะกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีความมั่นคงกันอยู่เป็นครอบครัวกันอยู่นะคะแต่ว่ามันจะมีเรื่องนี้เข้ามานะ Three of Cups กับ The Lover ในที่นี้ต้องเป็นบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงแน่นอนนะคะในความสัมพันธ์นะ แต่คือมันคุณกับเขาก็ยังมีความมั่นคงกันอยู่อะ แต่มันจะมีใครสักคนหนึ่งอะที่แบบถ้าพอทะเลาะกันแล้วเนี่ย ขัดแย้งกันแล้วปุ๊บเอาชนะกันแล้วปุ๊บตัดสินใจโดยรวดเร็วโดยที่ไม่ได้คิดเพราะว่าอารมณ์ค่อนข้างร้อนนะเป็นดาบนะ พร้อมที่จะไฟท์มากๆนะมันก็เลยทำให้ใครสักคนหนึ่งนะคะไม่คุณกับเขาเนี่ยอยากที่จะอยู่คนเดียวแหละ ฉันจะออกไปอยู่คนเดียวแล้วฉันอยู่ได้ฉันมีความมั่นคงฉันหล่อฉันสวยฉันเก่งฉันฉลาดฉันโอเค ให้ระวังให้ดีนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะนะแล้วก็ถ้ามีบุคคลอื่นเข้ามาก็ให้ตัดนะคะถ้าอยากที่จะรักษาชีวิตคู่ไว้นะคะชาวธาตุน้ำ โอเคคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คนรักเก่าเนาะขอ5ใบค่ะ ของชาวธาตุน้ำเดือนกุมภาพันธ์ Eight of Wands ค่ะ Seven of Pentacles Five of Cups คนรักเก่าชาวธาตุน้ำ Queen of Wands Hierophant ค่ะแล้วก็ Five of Pentacles นะคะ คนรักเก่านะคะธาตุน้ำเดือนกุมภาพันธ์ คุณอาจจะยังอยากที่จะติดต่อกับเขาอยู่นะคะคนรักเก่าของคุณนะ อยากที่จะยังไปต่ออยากที่จะต่อสู้อยากที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคหรือปัญหาที่เข้ามาเนี่ยคุณอยากที่จะไปต่อเพราะคุณคิดถึงเขาคุณรู้สึกเศร้าแบบไม่มีเขาแล้วคุณรู้สึกแบบเสียใจคุณลืมไม่ได้อะลืมเขาไม่ได้ลืมอดีตไม่ได้ลืมความทุกข์นั้นไม่ได้พอคุณลืมไม่ได้ปุ๊บคุณโหยหาเขาไงเพราะเขาคือคนที่คุณต้องการแล้วก็มีแรงปรารถนามากๆนะคะอยากที่จะไปต่ออยากที่จะปรับความเข้าใจ อยากที่จะ คุยอยากที่จะแบบอธิบายนะคะ คุณโหยหาเขามากนะคะ Five of Pentacles ด้วยนะคะ Five of Cups โหยหาเขามากนะคะ ต้องการเขามากๆเลย คุณอยากกลับไปหาเขานะคะ โอเค คนรักเก่าแนวโน้มเดือนกุมภาพันธ์ชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้าง คนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุน้ำเนาะ คนรักเก่าชาวธาตุน้ำเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นไงบ้างนะคะ ขอ5ใบค่ะ คนรักเก่าชาวธาตุน้ำเดือนกุมภาพันธ์เป็นไงบ้าง คนรักเก่า Two of Pentacles ค่ะ The Moon Page of Cups Queen of Swords Knight of Pentacles แล้วก็ The Star นะคะ ชัดเจนค่ะว่าอยากกลับไปเห็นไหมได้ Two of Pentacles จริงๆ อย่างที่บอกอะอยากกลับไปหาเขามากๆนะคะ อยากกลับไปหาเขามากๆ ชาวธาตุน้ำของเรานะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณอยากกลับไปหาเขาเหลือเกินคิดถึง The Moon มาชัดเจนมากเลย คิดถึงนะคะ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากไปหามากรักมากนะคะ ยังรู้สึกดียังรักอยู่ตัดสินใจแล้วว่าจะลุยไปหาเลยจะแบบ จะไปหาแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังมีความมั่นคงยังมีสองเหรียญแบบจะไปหาอยากกลับไปหามากๆอะไรอย่างเงี้ยคุณหวังว่าทุกอย่างมันจะยังกลับมาเหมือนเดิมนะคะชาวธาตุน้ำเนาะคนรักเก่า คุณอยากกลับไปหาเขาคุณยังรักเขาตัดสินใจแล้วนะคะ ที่จะเดินทางไปหาเขานะ แล้วก็คุณคิดว่ามันยังสามารถเป็นไปได้อยู่ ยังมีความหวังอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเคนี่ก็คือคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะ ครบแล้วเนาะทั้ง4สถานะนะคะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แล้วก็คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำนะคะพิจิกมีนกรกฎเนาะโอเค อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ติชมคอมเมนต์กันได้เนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ชาวธาตุน้ำ